สวัสดีค่ะ Juree Channel นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนี่เลย ดอกคุณนายตื่นสายนะคะ ปลูกเอาไว้ที่หน้าบ้านนะคะ ประมาณ2เดือนละ อย่าตกใจนะ ปลูกคุณนายตื่นสายทำไมได้บอนสี <laughs> ตอนแรกจะปลูกบอนสีแล้วทีนี้มันก็เหี่ยวไปนะคะในกระถาง ก็เลยพรวนดินเอากิ่งคุณนายตื่นสายมาปลูก แต่หัวไอ้เจ้าบอนสีเขายังอยู่เนาะ พอได้น้ำได้อะไรเขาก็เจริญเติบโตขึ้นมานะคะ ของจุรีนะคะคุณนายตื่นสายนะคะ ก็จะเป็น ไม้คลุมดินนะคะ เขาจะเป็นไม้ประดับที่เป็นไม้คลุมดินนะคะ มีความ อวบน้ำนะคะ เห็นไหมคะ เขาขยายกิ่งก้านสาขา ไปได้ง่ายๆเลยนะคะ เท่าที่อ่านมาก็คือว่า1กิ่งก้านเนี่ยสามารถขยายไปได้ถึง 40 กิ่งก้านด้วยกันนะคะ มีความยาวถึง 40 เซนเลยนะคะ เห็นปะ เห็นไหม 1กิ่งเนี่ยเขาเริ่มแตกแล้วนะคะ ใบนะคะ ใบก็จะเป็นแหลมแหลมเรียวๆแบบนี้นะคะ ลำต้นเขาก็จะอวบน้ำนะคะ เขาจะมีสายพันธุ์มาจากแอฟริกานะคะ แล้วก็ น่าจะขยายไปทั่วโลกแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะ ก็เป็นดอกไม้ที่ได้รับความนิยม เพราะว่าปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะคะ แล้วก็มีดอกแล้วก็สีสันที่สวยงาม ที่บ้านก็จะเป็น นี่เลยนะคะ เขาจะมี ดอกคุณนายตื่นสายที่เป็นกลีบชั้นเดียวนะคะ แล้วก็มีกลีบแบบซ้อนกันนะคะ ของที่บ้านมีแบบกลีบซ้อนกันนะคะ มีเท่าไหร่เอ่ย มีสีสีนะคะ สีนี้สวยสุดเลยนะ เพราะว่าเขาจะมี สีชมพูอยู่ข้างใน แล้วก็สีขาวเคลือบกลีบดอกอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมีสีเหลือง สีบานเย็นนะคะ แล้วก็ สีขาวนะคะ นะคะ วิธีขยายพันธุ์นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะหักนะคะ หักกิ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปขยายพันธุ์ จะเลือกสีเดียวหรือว่าหลายๆสีดีเนาะ เอาสีเดียวดีกว่าเนาะ เอาสีนี่นะคะ สีสวยๆนี่ สีบานเย็นเนาะ เดี๋ยวหักอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ หักปุ๊บอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้กิ่งพันธุ์แบบนี้มานะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปปลูกในกระถางใหม่กันนะคะ เพื่อนๆคะ เดี๋ยวจุรีจะเลือกเอา กิ่งที่มันล้นออกนอกกระถางเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะหักเพื่อที่จะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ นี่จะเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็กองนี้จะเป็นสีบานเย็นนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไป ขยายพันธุ์กันนะคะ สวยมากเลยเห็นปะ คือสีของเขาจะเป็น เขาจะเป็นไม้ประดับที่ พอแดดออกนะคะ เขาก็จะเริ่มบานเห็นไหมคะ แล้วก็กลีบดอกที่เป็นดอกกลีบดอกซ้อนเนาะ มันก็จะดูสวยงาม นะคะ กว่ากลีบเดี่ยวนะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์เดียวกับพวกผักเบี้ยนะคะ ผักเบี้ย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปขยายพันธุ์กันเนาะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะคะ เป็นสีขาว นะคะ สีชมพูแล้วก็ปลายจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็อันนี้ชมพูบานเย็นแล้วก็สีเหลืองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ตั้งแถวนะคะ ทำแถวแบบนี้นะคะ แล้วก็เอา ปลายของ นะคะ ไม่ใช่สิ ตรงนี้เป็นยอดเนาะ ตรงนี้เป็น ปลายกิ่งที่เราหักมานะคะ ปักลงไปเลยนะคะ ปักลงไปเลยง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยรดน้ำแล้วก็ เนี่ยค่ะ ปักลงไปง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เขาจะแตกขยายพันธุ์ได้ ง่ายๆเลยนะคะ ปิดปิดปิดนี่ นะคะ ทุกสีเดี๋ยวทำเหมือนกันนะคะ กลีบ แล้วก็ปักปักปักไปนะคะ อันนี้จะเป็นสี อะไรล่ะ <laughs> เมื่อกี้เราบอก อ๋อ สีบานเย็นเนาะ สีบานเย็น เหมือนดำนาเลยนะเนี่ย <laughs> ยังไงเนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นดอกสีบานเย็นนะคะ เพื่อนๆน่าจะ มีกันบ้างเลยเนาะตามบ้านน่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นอะไรที่แบบว่าขยายพันธุ์ได้ง่ายเนาะ แล้วก็ เป็นที่นิยมเพราะว่าดอกเขาสวยมากเลยนะคะ ปิดปิดปิด อันนี้จะเป็น นี่เลย สี นี่นะคะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ตั้งกล้องแช่ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวมือเลอะนะคะ เดี๋ยวจะไปโดนกล้อง อันนี้อึ๊บ ประเดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาให้เราได้ขยายพันธุ์เพิ่มอีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ เม้นไว้นะ เดี๋ยวถ้าได้ กิ่งเยอะๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้แบ่งปันให้เพื่อนๆ ถ้าใครสนใจนะคะ นี่ปลูกปุ๊บออกดอกปั๊บเลยเห็นปะ <laughs> เพราะว่ามันออกดอกมาแล้ว <laughs> นะคะ นี่สีขาวจ้า นะคะ ดินนะคะก็ใช้ดินทั่วไปเลยค่ะ พอดีของจุลีในกระถางนะคะ เป็นดินที่ ผสมขี้เถ้าแกลบเนาะ ซื้อดินสำเร็จรูปมาแล้วค่ะ แล้วก็ เอามาไว้ปลูก ต้นไม้ดอกไม้อะไรต่างๆในบ้านนะคะ ก็ใช้สลับวนๆกันไปประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็รดน้ำนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่า อีกกี่วันก็จะฟื้นนะคะ เพราะว่าเขาก็ จะ ง่ายอยู่นะคะ ในการที่จะขยายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆนะคะ ดู เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันเนาะว่า กี่วันเขาถึงจะ อุ๊ย ขอโทษนะฝักบัวเรามันหายไป <coughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันเนาะว่า กี่วันเขาจะเจริญเติบโตนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ วันนี้ก็นำ ดอกคุณนายตื่นตาคือตื่นสาย โอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> ลิ้นพันกัน ดอกคุณนายตื่นสายนะคะ แล้วก็ จุรีได้ขยายพันธุ์เอาไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาดู การเจริญเติบโตของคุณนายตื่นสายนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ